สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ
ข้าวคลุก
ข้าวคุด
ที่ดังใน ติ๊กต็อก
ที่ใดที่ตัดทานข้าวกันเลย
ให้หมด
ที
เออ
พริกเผ็ด อะไรอ่ะ
ลูกชิ้นเอาใส่ถ้วยนั่นเท เดี๋ยว
เทเลย
นู่นใช้ไอ้นั่นเทดิ
ว้าว
เทเลย
เทนิดหน่อย
ขยับเข้าก่อน มันไม่เผ็ดนะ อันเนี้ย ให้ทั่วเลย
อันนี้ใช่พริกไหม
มันไม่เผ็ดค่ะ
มันรสชาติเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะเหยาะนี่เหยาะนี่
ลองนิดนิดนึง เปิดเหรอ
ใช่ค่ะ เหยาะให้ทั่ว
กลิ่นหอมมาก
คลุก
คุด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 
คลุกให้เข้ากัน
ชีส แบบนี้ต้องใช้เวลานาน
สับๆดีๆนะลูก ไม่โดนกล้อง
กินกันเลย
อ้ำไปเลยกินให้หมด อืม เป็นไง
โอ้โห
อืม อืม อร่อยเนาะ อร่อยจริงๆนะ เผ็ดไหม คำใหญ่ๆมันจะน่ากินใกล้ๆ ดีๆ อ้ำไปกับพ่อไปใกล้ใกล้กล้อง
อร่อย
อืม
ไหนบอกว่าไม่เผ็ดไง
มันเผ็ดนี่ไม่ใช่หรอ
ต้องม้วนๆแบบนี้
ข้าวเลย
รู้ไหม แม่ต้องลองม้วน
ทำงี้อลิทำงี้ทำกับแม่นะอย่างนี้ อืม ลองเลย อืม อืม อร่อยค่ะ อ๋อ
ข้าวคลุกแต่ชีวิตอร่อยครับ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย